สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูล่างกันต่อ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย สว่างแล้วคือมามืด โทรศัพท์มันเป็นอย่างไร สี่ล่าง เราจะย้อนดูที่ห้า สองห้าหนึ่ง สามศูนย์เก้า ล่างเป็นแปดเจ็ด ใช้แค่นี้ แสน สิบบน บวกห้าคงที่ สิบบน หน่วยบน บวกเก้า เป็นอย่างไรแสบบ่หสอง บวกศูนย์บวกห้า ศูนย์บวกเก้าบวกเก้าคงที่ ห้าหกเจ็ด อ่ะ บ่ได้บวกห้าเลยนะ มันห้านี่เป็นตัวบวกตัวแทนมันเนาะ เออ ห้านี่มันไม่ใช่ ว่าแล้ว ตัวที่เรียกมันตรงหก ได้สอง บวกห้าอันตัว เป็นเจ็ด เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เป็นศูนย์ จับคู่ก็คือสอง แปด เจ็ดศูนย์ เลขที่ออกก็คือ สองศูนย์ ต่อมาก็คือห้า เก้าสามห้าสอง สองศูนย์ แสนหนึ่งครั้งสิบล่างสองครั้ง ห้าบวกสองบวกเก้าคงที่ เขียนย้ำๆซ้ำๆ ห้าบวกศูนย์ ห้าบวกสองบวกเก้า ห้าบวกห้าไปศูนย์บวกห้าเป็นศูนย์ ห้าแล้วหกเจ็ด เก้าบวกเจ็ดเป็น หก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปดเอาหกคู่ชุด หกคู่ชุด จับคู่ก็คือห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เลขที่ออกไปคือศูนย์หก ยังคง ห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าสอง ตั้งมาที่ศูนย์หก แสนหนึ่งครั้งสิบสองครั้ง ห้าบวกแปด เก้าบวกสองบวกเก้า แปดแล้วเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม แปด เก้าสิบได้สิบ ก็ได้ศูนย์เก้าเก้าเป็นสิบแปดแปดแล้ว เก้าสิบได้ศูนย์ หนึ่ง สองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกห้าคงที่ จับคู่ก็คือสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แต้มรวมแต้มรวมมันเป็นไร สี่บวกเก้าบวกหนึ่งบวกสองเอาแต้มสามตัวเนาะ แต้มรวมก็คือ เอาหรือ สิบสี่บวกเก้าเลย ใช้ตัวนี้สาม บวกเก้า เก้าละสิบสิบเอ็ดสิบสอง สองสามห้า มีแต้ม สาม แต้มห้า แถวบนศูนย์ที่สองสามเยอะเลย แปดเก้าสิบ แปดเก้าแปด เข้าแต้มในตัวนี้กับตัวนี้นะคะ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ไม่มี สามศูนย์กับสาม แต้มรวมสามศูนย์กับสามสอง มีสองตัวและชนเพื่อน ได้แต้มคือตัวนี้ สามศูนย์กับ สามสอง สองหางจัดไป สี่สิบสี่ สิบสี่บวกเก้า เท่ากับ x บวกหนึ่ง บวกสอง บวกหนึ่งบวกสอง เต็มรวมคือสาม สามอะไรจะได้สามมีสามเนาะ แคปไว้รุ่น ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า